แล้ว พี่วิซื้อให้
อะไรอ่ะ
ของแม่หนูนาซื้อให้แม่เชื่อไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยเต็มบ้านหนูเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวเนี้ย ได้มาหลายตัวมาก
ตุ๊กตาเดินได้อะนะ
โบมาช่วยเก็บหน่อยสิก้มไม่ไหว สิ่งแบบนี้เลยแม่เมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากนะครับมา
ของเล่นนะ
เดี๋ยวจะเก็บมาให้ลูกในอนาคต
เดอะฮักนี่เต็มบ้านใช่ไหม
อีกประมาณ
มาลัยพวงนี้นะคะ25,000นะคะมาลัยออนไลน์นะคะดอกไม้ที่เอามาก็เอามาจากบ้านนางฟ้านะคะดอกไม้ที่ติดมาลัยนะคะ
30ปี แม่ไม่อยากเลี้ยงหลาน อันนี้กล่องไม่เฉยใช่ไหมแม่โอเคโบเอาไป
สวยงามก็เลยเอามาติดนะคะ
โบหายไปไหนล่ะ ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
มีน้ำกินไม่ใช่หรอ พ่อเอาน้ำไปไว้ไหน
ยังไงครับแม่ เก็บใบนี้
ไปนู่นแล้ว
ขอบคุณครับ ได้เลยพี่เห็นพี่เต้นอยู่เมื่อกี้เต้นท่านี้
ใส่กระเป๋า
เต้นมันมากเลย สุดๆเลยเต้นสกลัวหอบเลย ขอบคุณครับมาเดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อน
เท่าไหร่แล้วคะแม่
โอเคครับโอเคครับ
27,000นะคะ
เดี๋ยวจดหมายเพลงอะไรเนี่ยเก็บกันทีหลังนะแม่นะ เดี๋ยวมาใส่ฮะจูบไม่หวาน จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้
ขอเสียงน้ำปลาหัวเราะ
จางร่างไกลเหมือนคนใจดำครับผม
ฟังเพลงลูกก่อนแม่ <laughs> ฟังลูกบ้างนะอย่าฟังแต่หนูหัวเราะหนูก็จะกินเกาลักอีก
ขอบคุณครับ ครับ
แกะง่ายป่ะ
คนขี้เหงา
เขามีที่แกะให้ป่ะ
ร้องไงแม่เป็นคนขี้เหงา
มีป่ะไม่รู้เลย
อันนั้นอันนี้ อีนี่เพลงอะไรนะลืม
อีก30 ปีหนูอันจะมีลูกแม่สบายใจได้
เดี๋ยวโทรบอกที นี่ จนไม่ชลบุรีนะครับขอบคุณครับ
อืม อร่อย
มาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
27,000นะคะ
ใส่เลยเหรอครับ พี่โบอยู่ไหนเนี่ย เอามงกุฎออกให้หน่อย
ฟังหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับแม่ชลบุรีนะครับผม
ไม่เอาแล้วไหม
เดี๋ยวผมถ่ายรูปกันฮะมา เห็นทุกคนนะครับคุณแม่โชว์เลทที่ข้อมือด้วยครับ นะฮะ
แม่ชลบุรีจะโดนแซวนะจ๊ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ
อะไรพัดลมคุณแบตหมดเนี่ย
มา เดี๋ยวหนูเก็บจดหมายให้แม่เราสักครู่เดี๋ยวทำหน้าเครียดเลยแม่วัยรุ่นอ่ะ เดี๋ยวขาบวมอีกหรอก ทำให้รักทำไมทำให้รักทำไม
แม่แต้ม 300จ้าขอบคุณนะคะ
นะครับ ขอบคุณครับเมื่อกี้คนที่เต้นเป็นคุณตาหนูป่ะ ใช่ไหมเห็นหนูทายอยู่ มาใส่ให้แล้วนะแม่
แม่ขอร้องอ่ะนะปา
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวง
รออยู่นะคะเกาลักพรุ่งนี้ก็ต้องส่งของนะคะแม่ยาตา
รักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่ รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณคิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานเหมือนเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย
พอแล้ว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  ทุกคน <laughs> เขาก็จะให้หนูพูด หนูก็กินเกาลักอยู่
เต้นเต้นเต้น ไออยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่ รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใกล้สุดอะไรเหลือประมาณคิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานเหมือนเทพธิดาจากฉันวิมานมาประทานความรักปักใจฉัน อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้นเหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย
แม่เขาไม่ขายมาลัยแล้ว เขาไม่ขายเขาไม่เดินขายมาลัยแล้วเขาไปยืนเต้นแล้ว
ขอบคุณครับผม มา น้ำอะไรอ่ะ น้ำอะไรอ่ะ น้ำกระท่อม โอเค ตอบกันตรงๆ